นางรีบก็ไม่ต้องหรอกไม่ได้ ชมฮะอยู่กับขวัญอุษามณีสวัสดีฮะพูดถึงงานวันนี้ก่อน
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ก็เรามาเป็นส่วนร่วมอะนะคะ ช่วยกันในเรื่องแบบปรับปรุง แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อศูนย์รวมของพวกเรา
อืม
ก็คือคุณย่า ย่านาคของเราอะนะคะ ก็ที่นี่ก็มีหลาย ๆ คนร่วมด้วยช่วยกันค่ะ ก็ขวัญก็ขออนุญาตเป็นหนึ่งในโครงการตรงนี้ เพราะว่าคุณย่าก็เป็นบุคคลที่เราเคารพศรัทธามาตั้งแต่เด็ก ๆ อะไรเงี้ยแล้วก็โดยปีนี้เราก็เพิ่งผ่านการที่เราสวมบทเป็นคุณย่ามาด้วย
ค่ะ ได้
อันไหนที่เราสามารถทำได้ในความสามารถของขวัญ เราก็ยินดีทำเต็มที่ค่ะ
ได้อาจจะปีใหม่แล้วอวยพรพี่น้องคนไทยทั้งประเทศเลย
ค่ะ ก็ขอให้พี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะคะ ทั้งที่อยู่ในไทยแล้วก็ต่างประเทศ ขอให้ทุกคนมีสตินะคะ แล้วก็ขอให้สิ่งอะไรที่มันไม่ดี หรือว่าสิ่งที่เราอ่อนแอเนี่ยมันผ่านไปกับปีนี้
ได้
ขอให้ปีนี้เราพบเจอแต่สิ่งที่ดี ๆ ที่ผ่านมาค่ะ
ได้ขอบคุณขวัญมากเลยสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ